สวัสดีครับ เจอกับผม Chef Long วันนี้ผมจะมา ออสอนการหมักหมู นะครับ หมูซื้อมาจากตลาด ตรงไหนก็ได้สันนอกสันในเนาะ แล้วหั่นนะครับ หั่นเป็นแผ่นๆหรือจะซื้อแล้วก็หั่นมาก็ได้นะครับ นะแล้วก็ มาหมักนะ มาดูวิธีการหมักก่อนนะครับ เวลาเราหั่นหมูเราต้องดูนะครับผม หมูเนี่ย มันมีลาย ลายตัดกับลายตรงนะฮะเพราะฉะนั้น บางทีทำไมกินแล้วหมูเนื้อหมูนี่มันหยาบหยาบก็เพราะว่าตอนหั่นเนี่ยเราไปตามลายมันเราต้องตัดลายมันนะครับเช่นอย่างนี้นะฮะ ลายแบบนี้อ่า อย่างนี้เราตัด ตัดลายมันนะครับอย่าอย่าหั่นอย่างนี้ตรงหั่นตรงเนี่ยลายตรงเนี่ยมันจะเหนียวหนึ่งสองมันจะหยาบ แต่ถ้าเราตัดนะ อ่าลายมันอย่างนี้ นะ เนื้อมันจะไม่หยาบแล้วมันก็จะไม่เหนียวด้วยนะครับ เวลาตัดหั่นหมูเราต้องดูให้ดีนะครับผมดูลายมัน บางคนอาจจะถามว่า เป็นยังไงเป็นลายตรงเป็นลายตัดอย่างนี้นะฮะนี่นะนะเส้นอย่างนี้ อันนี้จะเหนียวแล้วก็หยาบ นะกินแล้วมันสา นะเนี่ยอย่างนี้คือตัดลาย ตัดขาด กับลายตรงนะคือเราตัดเหมือนกับตัดแอนมันนะ ใช่ไหมกินอย่างนี้ มันจะหยาบเนาะนี่ นะ ให้เป็นแบบนี้ นะครับ อืม อันนี้คือหั่นผิด นะครับ อย่างนี้ คือถูกต้องครับผม นะ ครับเรามาดูกันหมักนะครับ หมูหั่นเสร็จล้างน้ำก่อนเนาะล้างน้ำแล้วก็เสด็จน้ำซื้อมาจากตลาดที่หั่นแล้วก็ล้างน้ำก่อนเนาะเพราะมันสกปรกนะ ล้างเลือดมันออกก่อนนะครับมาดูกันนะฮะ มีไข่ นะฟองหนึ่งเอาแต่ไข่ขาว นะครับ มีเกลือน้ำตาลมีชูรส มีแป้งข้าวโพด แล้วก็มีน้ำมันนะครับ หมูผมประมาณ เจ็ดขีดไม่ถึงโลนะรสชาติ อยู่ที่เรา เกลือผมใส่หนึ่งชา หนึ่งช้อน ช้อนชาช้อนกาแฟ นะน้ำตาลสอง ชูรสก็ครึ่งช้อน นะ แป้งมันนี่ประมาณเอ้ยไม่ใช่แป้งมันขอโทษทีแป้งข้าวโพดนี่ประมาณ ห้าสิบกรัม แป้งนี่เอาไว้เพื่อจะเคลือบ เคลือบเนื้อ ไม่ให้รสชาติมันออกแล้วก็น้ำมันออกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะเอา สามอย่างนี้ เทลงในไข่ก่อน นะผสมกันก่อน นะครับครับผมเอาสามอย่าง นะ เทใส่ไข่ ก่อน ไข่ขาวนะฮะ นะ แล้วก็ คนให้มันเข้ากัน นะคนให้มันเข้ากัน นะครับ คนให้มันเข้ากันก่อนอ่ะเข้ากันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ใส่ในหมู เนาะ หมูเนี่ยผมใช้หมูสะโพกวันนี้ นะ ถ้าคนที่ไม่ชอบมีมันก็ หมูสันนอกสันในเนื้อมันจะ นุ่มกว่าเนาะแต่เพราะเนื้อสะโพกเนี่ย มันมีเขาเรียกอะไร มีทั้งเอ็นมีทั้งมันนะ เราหมักอย่างนี้ ปล่อยไว้สัก นะ ห้านาทีก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำใส่แป้งอีกทีหนึ่งนะห้านาที โอเคห้านาทีผ่านไปนะครับดูหมูนะฮะมันจะออกเงาเงาเพราะว่าเราหมักนะฮะ อ่า ถ้าใครจะใส่ผงหมักก็ได้นะครับถ้ากินเองถ้าไม่อยากใส่ก็ได้จริงๆผงหมักเนี่ยมันก็ไม่ได้เอ่อเสียหายอะไรมากถ้าอยู่ที่เรา กำหนด ที่ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่านะที่จริงผมว่าจะไม่ใส่เดี๋ยว ผมใส่ให้ทุกคนดูนะครับอันนี้ครับผงหมักเนื้อนะฮะเบกกิ้งโซดานะครับผมผมใส่นิดเดียว นะเอ่อ ประมาณ สี่หนึ่งส่วนสี่ของเอ่อ ช้อนช้อนกาแฟฮะนะแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยก่อน ละลาย นะละลายให้มัน นะ ละลายก่อน นะครับใส่ลงไป ไม่ใส่ก็ได้นะ นะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีหรอกเราใส่นิดหน่อย จะทำให้ เนื้อหมูเนื้อไก่หรือเนื้อวัวนุ่มขึ้น นะเราเริ่มใส่น้ำน้ำประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนาะใส่น้ำเนี่ยเราก็ค่อยๆคนมัน ค่อยๆหมัก หมูไก่เนื้อเวลาหมักเนี่ย มันต้องกินน้ำเพราะเนื้อมันแห้งนะ กินน้ำเสร็จแล้วเวลาเราไป ผัดของหรือทำอะไรเนี่ยหมูมันจะพองขึ้นแล้วมันก็จะนุ่ม ที่เรากินทำไมมันหยาบๆเพราะว่าเนื้อมันแห้ง เนื้อหมูมันแห้งเพราะว่ามันไม่มีน้ำ นะโรงแรมก็จะใช้กันสูตรนี้ ถ้าเราเก็บไว้กินนาน เราไม่ต้องใส่ไข่ขาว แต่ถ้าเราคิดจะ หมักกินเลยเราใส่ไข่ไข่ขาว นะครับ ไข่ขาวมันเก็บไว้ไม่นานนะฮะถ้าใส่ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะผมเทน้ำลงไปนะ น้ำมันแห้งเพราะว่าหมูมันดูด นะเนื้อหมูมันดูด นะครับเนื้อหมูมันดูด เนาะ เราค่อยๆอย่าไปใช้แรงมากค่อยๆนะ อ่า ค่อยๆขยำ เนาะนะยังขาดอยู่ เราดู คือมันบอกน้ำหนักไม่ได้เพราะว่าบางตัวหมูบาง เนื้อหมูที่ซื้อมาบางทีเนี่ย มันก็กินน้ำเยอะบางตัวก็กินมันน้ำน้อย นะเมื่อกี้ประมาณร้อยกรัม ก็ใช้ไปประมาณ นะเจ็ดสิบกรัมอย่างเนี้ยนี่เหลืออยู่ เนาะมันก็เนี่ยดูท่าทาง อย่างเนี้ยมันจะใกล้ ใกล้ได้แล้ว นะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำใส่ แป้งข้าวโพด นะครับ แป้งข้าวโพดนะละลายน้ำ นะ ใส่ลงไป เนาะ ช่วย นะ ช่วยบล็อก รสชาติ ที่หมักออกมาข้างนอก นะแป้ง แล้วเราหมักไว้สักสิบนาที เราค่อยใส่น้ำมัน นะเคลือบมันอีกทีหนึ่งใส่น้ำมันเคลือบมันอีกทีหนึ่ง นะแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ก็สิบนาทีผ่านไปดูเนื้อหมูนะฮะอ่ามันก็ดูดน้ำจนแห้งนะครับนะ กำลังพองขึ้นโอเคเราก็ใส่น้ำมันลงไป นะ น้ำมันเพื่อจะเคลือบมันอีกทีหนึ่งนะ ขยับมันขยับมัน นะ นะคนมันก็ได้นะครับคนมัน คนมันเข้ากัน นะครับ ได้เลยนะ อ่ามันก็จะเป็นเงาอย่างนี้นะครับ อ่าถือว่าเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะ ทอดน้ำมันให้ดู นะมันออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่ามาดูกันนะครับหมูที่เราหมักมาเมื่อเช้านะเอ่อผมหมักไว้ทิ้งไว้สองชั่วโมงในตู้เย็นนะครับ เหมือนเดิมกระทะร้อนๆเนาะใส่น้ำมันลงไป นะ เราจะมาดูกันว่า หมูของเรานะจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เรารอน้ำมันให้ร้อนสักครู่นะครับ อ่า นะเราดูน้ำมัน นะไม่ต้องร้อนมากนะน้ำมันร้อนมากทอดไม่ใช่ทอดหมูนะฮะ ทำไมผมไม่ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรเพื่อจะเวลาผัดอะไรเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นอย่างอื่นมันจะเป็นกลิ่นหมูอย่างเดียวทำให้ไม่แน่ใจแน่ใจมันร้อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ใส่แค่นี้นะ โอเค น้ำมันร้อนแค่นี้พอนะครับนะเราใส่หมูลงไป นะเราจะดูว่าหมูออกของเราออกมาจะเป็นยังไงนะครับ นะ หมูออกมาดูของเราสวยขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราจะผัดอะไรก็ไม่ต้องสุกมากนะครับ นะเห็นไหม นะ หมูนั้นจะพองแล้วก็สวยนะครับนะเห็นไหมครับนะหมูออกมานะไม่ต้องสุกมากถ้าเราจะผัดอย่างอื่นนะครับขอบคุณมากครับลองทำดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ